รังสี UV หรือรังสีอัลตราไวโอเลตนั้น เป็นอันตรายต่อผิวหนังของมนุษย์เราหรือคนเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น ผิวหน้า ผิวแขน ส่วนต่างๆของร่างกายคนเรานะครับ ถ้าโดน รังสี UV จากแสงแดดบ่อยๆ นานๆนะครับ ก็ เป็นอันตรายรวมถึงดวงตาของคนเราด้วยนะครับ ที่โดนแสง UV นะครับ แสง UV ยังเป็นอันตรายต่อ วัสดุที่เป็นพลาสติกหรือยางด้วยนะครับ อย่างเช่น ลูกถ้วยแยกสายไฟฟ้าที่เป็นพลาสติกนะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่าที่ตัว ลูกถ้วยแยกสายไฟฟ้าเนี่ย ก็ จะเห็นว่ามีส่วนที่เป็นหัวนะครับของลูกถ้วยเนี่ย นะครับขาดออกจากตัวนะครับ ที่ ใช้ในการแยกสายไฟฟ้าในระบบ ส่งไฟฟ้าแรงสูง 22 kV หรือ 24 kV นะครับ ซึ่ง เมื่อได้รับแสง UV เป็นเวลานานๆ หลายๆวัน หลายๆเดือน หลายๆปี ก็จะทำให้พลาสติกนะครับ แตกลายงากรอบแตกหักนะครับ ก็ทำให้ หัว กับตัวของลูกถ้วยแยกสายไฟฟ้าแบบพลาสติกเนี่ยขาดออกจากกันนะครับ
สวัสดีครับ ADD Asia Channel ช่างไฟนอกตำรา
EP นี้เราก็จะมาดูกันว่า UV จากแสงแดดนั้น มีอันตรายกับผิวหนังและดวงตาของคนเราอย่างไรบ้าง และมีวิธีในการป้องกัน แสง UV หรือว่า แสงอัลตราไวโอเลตจากแสงแดดกันอย่างไรได้บ้างนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเราก็มาดูกันก่อนนะครับว่า UV หรือว่ารังสีอัลตราไวโอเลตเนี่ยนะครับ เป็นรังสีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความยาวคลื่นในช่วง 100 ถึง 400 นาโนเมตรนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะมองเห็นด้วยตาเปล่าได้นะครับ สำหรับแสง UV หรือแสงอัลตราไวโอเลตจาก แสงแดดหรือแสงอาทิตย์นั้น ก็จะมีอยู่ 3 ประเภทนะครับ ก็คือ ประเภทที่ 1 เรียกว่า UVA ประเภทที่ 2 เรียกว่า UVB และประเภทที่ 3 เรียกว่า UVC นะครับ ซึ่ง ในส่วนของ UVC นะครับ ก็จะเป็น UV ที่ลงมาไม่ถึงผิวหนังคนนะครับ ก็ไม่เป็นอันตรายต่อคนนะครับ ส่วน UVB นะครับ ก็ จะเป็นรังสีที่ลงมาถึงคนนะครับ ถึงผิวหนังคนเลยนะครับ สำหรับ UVA นั้นนะครับ นอกจากจะถึงผิวหนังคนแล้วนะครับ ก็ รังสีตัวนี้นะครับ ก็ลงจนถึงพื้นดินเลยนะครับ รังสี UV จากแสงแดด ที่เป็น อันตราย ต่อ คนและต่อ วัสดุที่เป็นพลาสติกก็จะมีอยู่2ประเภทก็คือ UVB และ UVA นะครับที่เราจะต้อง มีวิธีการป้องกันนะครับ รังสี UVB และรังสี UVA นะครับก็ จะ ทำให้เป็นอันตรายต่อ ผิวของคนเรา ดังนี้ 1. ผิวไหม้แดด 2. ผิวเหี่ยวย่นก่อนวัยอันนี้สำคัญเลยครับผิวเหี่ยวย่นก่อนวัยเนี่ย 3. ทำลายเซลล์เม็ดเลือดขาวและระบบภูมิคุ้มกันนะครับ 4. อันนี้หนักเลยก็คือมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งผิวหนังนะครับ ซึ่ง คนเรานะครับก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับที่จะ ต้องมีการออกไป ภายนอกอาคารนะครับไปโดนแดดอะไรต่างๆนะครับ สำหรับ UV ที่เป็นอันตรายต่อดวงตานะครับ ซึ่งก็จะทำให้ ดวงตานั้นครับ เกิดโรคของกระจกตาอักเสบนะครับ โรคต้อกระจกต้อเนื้อเป็นต้นนะครับ จากรูปภาพที่ปรากฏนะครับ คนก็จะยืนอยู่บนพื้นดินนะครับ สำหรับลูกศรสีเขียวจะเป็น UVC นะครับที่เป็นรังสี UVC จากดวงอาทิตย์นะครับก็จะเห็นได้ว่า มาไม่ถึงคนนะครับ สำหรับลูกศรสีเหลืองจะเป็นรังสี UVB นะครับอันนี้เป็นรังสีที่ลงมาถึงคนนะครับ และ รังสี UVA นะครับที่เป็นลูกศรสีแดงนะครับอันนี้ลงมาถึงคนและลงดินไปด้วยนะครับซึ่งรังสีที่เป็นอันตรายต่อคนและ วัสดุที่เป็นพลาสติกก็คือ UVB และ UVA นะครับที่เรา จะต้อง มีวิธีการที่เราจะ ป้องกันตัวเองนะครับไม่ให้โดนรังสี UV 2 ประเภทนี้นะครับที่เป็นอันตรายต่อเรานะครับ สำหรับการป้องกัน รังสี UVA และ UVB นะครับ ในการที่เราจะออกไปทำกิจกรรมภายนอกอาคารนะครับซึ่งเราก็จะต้องหาซื้อ และใช้ ในส่วนของครีมหรือโลชั่นนะครับกันแดดที่ต้องกันรังสีทั้งสองประเภทนี้ที่เป็นอันตรายนะครับดังนั้น การเลือกซื้อเลือกใช้อันนี้เป็นเรื่องสำคัญอันดับหนึ่งนะครับที่เรา จะต้องซื้อให้ถูกต้องนะครับแล้วก็ใช้ให้ถูกต้องนะครับเพื่อป้องกันผิวของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ผิวเหี่ยวย่นก่อนวัย ที่เป็นผลมาจากรังสี UVA และ UVB นะครับซึ่ง คุณสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี LGBTQ ทั้งหลายนะครับที่จะต้อง ดูแลผิวของเรา ให้ ดูเต่งตึง สวยงาม สดใสอยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งอันนี้ เราก็ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษนะครับ ในการ เลือกซื้อเลือกใช้ ส่วนของครีมหรือว่าโลชั่นนะครับ ให้ถูกต้องป้องกัน UV ทั้งสองประเภทนี้ได้นะครับ ตัวอย่างเช่นเราไปเที่ยวทะเลหรือชายหาดต่างๆนะครับ ก็เลือกใช้โลชั่นหรือครีม
แสงแดดที่มาที่ผิวนะตัวผิวหน้า ซึ่งเป็นอันตราย ดังนั้นถ้าเรา เลือกใช้นะครับ เราก็ต้องสังเกตที่นี่นะครับ จะเป็น UVA UVB นะครับ เพื่อ
ให้ผิวหนังของเราไม่เป็นอันตรายจากรังสี UVA และ UVB นะครับ นอกจากเราเลือกซื้อและเลือกใช้ แพคเกจจิ้งของครีมหรือโลชั่นที่ระบุ เรื่องของการป้องกัน รังสี UVA และ UVB แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะสังเกตเพิ่มได้ที่คำว่า SPF นะครับ ซึ่ง ค่า SPF เนี่ยจะต้องมากกว่า 15 บวกนะครับ ก็คือยิ่งถ้าเป็น 50 บวกได้ยิ่งดีนะครับ นี่เป็นตัวอย่างของ ครีมและโลชั่นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ เราก็สังเกตที่ตัวหลอดหรือตัวแพคเกจจิ้งเหมือนเดิมนะครับ ดูที่ ว่า ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ สามารถป้องกันรังสี UVA UVB แล้วมีค่าของ SPF มากกว่า 15 บวกนะครับ ยิ่งถ้าเป็น 50 บวกเลยเนี่ย อันนี้ก็ยิ่งดีเลยครับ แต่ต้องไม่น้อยกว่า 15 บวกนะครับ ในการเลือกซื้อเลือกใช้ สำหรับการป้องกันรังสี UVA และ UVB ที่มีผลต่อดวงตาของเราขณะที่เรา ออกแดดนะครับ หรือว่าขณะขับรถนะครับ ในตอนกลางวันที่มีแดดเนี่ย การป้องกันของเราก็คือเราก็ต้องหาแว่นกันแดดนะครับ ที่มีคุณสมบัติ นะครับ ป้องกันแสง UV หรือแสงอัลตราไวโอเลตด้วยนะครับ ซึ่ง จะทำให้ดวงตาของเราเนี่ยได้รับการทนุถนอมนะครับ ไม่เป็นอันตราย จาก รังสีทั้งสองประเภทนะครับ ที่จะทำให้ ดวงตาของเราเกิด ผลกระทบ จากการเป็น กระจกตาอักเสบหรือว่าโรค ของต้อกระจกและต้อเนื้อนะครับ สำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่เป็นพลาสติกนะครับ ที่ต้อง โดนรังสีอัลตราไวโอเลตทั้ง UVA UVB ก็จะมีการยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์ที่เป็นพลาสติกเหล่านี้นะครับ โดยเริ่มตั้งแต่การออกแบบและผลิตนะครับ โดยอุปกรณ์ที่เป็น วัสดุประเภทพลาสติกเหล่านี้นะครับ ก็จะ ถูก ทดสอบการทนต่อรังสี UVA และ UVB เป็นเวลาไม่น้อยกว่า 1,000 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งถ้าผ่านการทดสอบทนได้ เกินกว่า 1,000 ชั่วโมง โดยที่ วัสดุที่เป็น พลาสติกเหล่านี้นะครับ ไม่ แตกลายงากรอบชำรุดนะครับ ก็จะมีการเอามาใช้ในระบบส่งและจำหน่ายไฟฟ้าที่เป็นระบบ 22 kV หรือ 24 kV นะครับ และก็มีการเปลี่ยนไปใช้เป็นวัสดุอื่นนะครับสำหรับลูกถ้วยแยกสายไฟฟ้านะครับ ก็จะเป็นการใช้วัสดุประเภท เซรามิกหรือว่าพอร์สเลนไปนะครับ ซึ่งก็จะมี ความทนต่อรังสี ทั้ง UVA UVB ได้ยาวนาน ถ้าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ